หลังจากที่รับชมคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะไปเทรดฟิวเจอร์ครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราจะพบกันอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ถ้าท่านใดยังไม่รู้ว่าคลิปก่อนหน้าอะไร คืออะไรก็ กดที่ตัว ไอ ด้านบนนะครับ คลิปก่อนหน้าก็คือพื้นฐานฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์คืออะไรนั่นเอง แต่คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดว่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ จะเทรดฟิวเจอร์ต้องรู้อะไร ดังนั้นเนี่ยอ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็มาดูกันว่า ตัวหน้าต่างฟิวเจอร์เนี่ยอย่างต่อจากครั้งที่แล้วนะโอ้โหอะไรเยอะแยะยุ่งยากไปหมดนะซึ่งถ้าเกิดท่านเทรด spot เป็นอยู่แล้วเนี่ยจากที่การที่ได้ดูคลิปมาหลายๆตอนแล้วเนี่ยท่านก็จะคุ้นเคยแล้วอ้อมันก็ไม่มีอะไรต่างมากมายหรอกก็คือเลือกการเทรดการเทรดอะไรได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างจาก spot เนี่ยแล้วทำให้ทุกคนไม่อยากจะเข้ามาเทรดเพราะว่าก็คือเรื่องของ wallet mode margin ตรงนี้อันนี้คือจุดที่หนึ่งแล้วนะจุดที่สองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่าตรงนี้นะครับมันคืออะไรนะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายๆท่านอ่ามันคืออะไรเนี่ยมันยุ่งยากไปหมดนะครับแล้วเวลามันเปิดออเดอร์มีการซื้อขายสัญญาเนี่ยข้างล่างมันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมอย่างตรงนี้คู่ที่เราเปิดขึ้นมา อี ที เอช Perpetual บี ที ซี ยู เอส ดี ที Perpetual เนี่ยไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรบ้างนะวันนี้แหละผมจะมาเล่าให้ฟังให้หมดเลยครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับเอาละครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับฟิวเจอร์นะครับ ท่านดูเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้จริงๆมันมีไม่เยอะนะถ้าท่านฟังดูดีๆแล้วโอ้มันก็ไม่ยุ่งยากแล้วบอกจะพยายามยกตัวอย่างให้เราเข้าใจง่ายนะครับ ให้ทุกท่านที่มาฟังเนี่ยเข้าใจง่ายมาดูกันเลยสิ่งแรกที่เราต้องรู้คืออะไร นะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือคำว่า margin นั่นเองนะครับ อ่ามันคือวงเงินครับ นะครับท่านใดเนี่ยที่เคยใช้บริการบัตรเครดิตท่านต้องคุ้นเคยอยู่แล้วถ้าเราพูดเรื่องบัตรเครดิตมันต้องมีวงเงินถูกไหม นะครับท่านไปทำบัตรเครดิตมาหนึ่งมีวงเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ วงเงิน หนึ่งแสน บาทท่านใช้ ไปกี่บาทท่านใช้ไปพันหนึ่งนะครับท่านก็เหลือวงเงิน margin balance อีกประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง อ่าอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรา เอาไปใช้เนี่ยตรงนั้นแหละคือ margin นะครับ margin เนี่ยคือเราเอา วงเงินไปใช้เท่าไหร่นะครับวงเงินเนี่ยที่เราใช้อ่ะเราใช้บัตรไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะส่วนวงเงินบัตรทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสน นะครับเราเอาไปใช้ หนึ่งพัน เราเหลือวงเงินคงเหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน อ่าอันนี้พอจะนึกภาพออกนะบอกพยายามยกสิ่งที่เราคุ้นเคยใกล้ตัวมาอธิบายให้ฟังว่าเออ margin มันคือแบบนี้อันนี้คือคำว่า margin นั่นเองนะครับง่ายๆเลย margin ซึ่งมันอยู่ตรงไหนล่ะแล้วมันก็มีความเป็นมาอย่างไรนะครับมันอยู่ตรงนี้นะมันมีอยู่จริงบนหน้าแอป Binance นั่นเองเวลาเราเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะตรงนี้ เห็นไหม margin เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันใช้อยู่เท่าไหร่ในคู่นี้ใช้อยู่ ห้าจุดเจ็ด ยู เอส ดี ที นะครับคู่ข้างบนใช้อยู่วงเงินมีเท่าไหร่นะครับวงเงินเรามีเท่าไหร่ให้เราไปดูที่ไปดูที่กระเป๋า ฟิวเจอร์นะเรามีวงเงินคงเหลืออยู่เท่านี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าถ้าถามว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไปกระจึงเดียวเองนะครับ ใช้ไป ห้าจุดเจ็ด นะครับตรงนี้ใช้ไปสองรวมกันแปดเหรียญนะครับไม่ถึงดีด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเราใช้ margin ไปเล็กมากเราใช้ วงเงินในบัตรเป็นเราใช้วงเงินไปน้อยมากไม่ไม่ถึงแปดเหรียญเพราะฉะนั้นวงเงินคงเหลือเราอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรวงเงินรวมทั้งหมดนะครับเห็นไหมวงเงินรวมทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้นะใช้ไปน้อยมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ position ที่เราเปิดมันทำกำไรให้เราอยู่นั่นเอง อ่าอันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราควรจะดูนะว่าโอเค margin มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือคำแรก มาดูคำต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปกันก่อนนะครับคำต่อไปคืออะไรตำแหน่งนะครับ position นั่นเองนะครับอ่าเราพอพูดถึง position นี่เริ่มยก สิ่งมาเปรียบเทียบยากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ เอางี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆท่านเนี่ยรู้จักใช่ไหมถ้าเราเรามาพูดถึงเรื่องของศัพท์เทคนิคเนี่ยมันนึกภาพไม่ออกโปอ๋องก็เลยขออนุญาตนิดนึงว่าเราจะใช้อะไรที่แบบบ้านๆนะอย่างเช่นวงพนันไฮโลวงป๊อกเด้งเนี่ยไอ้ position นี่คืออะไรรู้ไหมคือท่านเข้าไปนั่งในวงนั้นหรือยังนะครับถ้าท่านเข้าไปนั่งในวงนั้นแล้วเนี่ยคือท่านพร้อมเล่นแล้วนะครับวางเงินลงไปเนี่ยสมมติว่าไปเล่นป๊อกเด้งงานศพอ่าญาติไปอะไรเงี้ยอ่าได้วันรวมญาติอะไรก็วานไปไปเล่นป๊อกเด้งวางตังลงไปเนี่ยตรงหน้าตักเนี่ยนั่นคือท่านเปิด position ของท่านแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย position เนี่ยมันก็คือการที่กระโดดเข้าไปเล่นแล้วนั่นเองนะครับเราต้องเปิด position เหมือนบอกอ่าเล่นด้วยวางตังลงไปปั๊บนั่นแหละนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดท่านไปเล่นไฮโลนะครับท่านวางตังไปพูดเล่นด้วยไม่ได้นะท่านต้องเอาตังไปวางในตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยแล้ว position อยู่ตรงไหนล่ะเรามาดูกันว่า position อยู่ตรงไหนในแอป Binance นะจะได้เห็นชัดๆคือทั้งอันนี้เลยนะครับเนี่ยทั้งอันนี้เลยเนี่ย ผมยกตัวอย่างเนี่ยทั้งอันเนี้ยเราเรียกว่าหนึ่ง position นะครับแล้วข้างล่างอีกหนึ่งอันเห็นไหม บี ที ซี อีกหนึ่งอันอันนี้ก็อีกหนึ่ง position แอบเราเล่นสองวงพร้อมกันเลยโอ้เก่งจริงๆเล่นสองวงพร้อมกันเลยนะครับเล่นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเปิดสัญญานั่นเองกระโดดเข้าไปเล่นขอเล่นด้วยอันนี้คือเปิดสัญญาแล้วนะ อ่าอันนี้เข้าใจแล้วนะคำว่า position ปอองพูดอย่างเงี้ยทุกคนจะเข้าใจง่ายนะ ถ้าไปพูดศัพท์เทคนิคสวยๆหรูๆบางทีนึกไม่ออกนะก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเปรียบเทียบกันแบบบ้านๆนะครับต่อมานะครับมาเรื่องที่สามประเภทสัญญาอ่าอันนี้แหละเราเปิด position แล้วนะโทษทีนะผมเอานี่ไปบังจอไว้เราเปิดสัญญานะครับประเภทสัญญาเนี่ยเราเข้าไปบอกว่าขอเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้วง พนันนั้นนะไม่ใช่ ปอกเด้งนะครับเป็นไฮโล ดังนั้นเนี่ยมันจะมีสูงมีต่ำถูกไหม นะครับอันนี้มันก็เหมือนกันเป็นวงเขาเรียกว่าเป็นวง future อ่า future คืออะไรเอ้ยแทงว่าขึ้นหรือแทงจะลงอ่านี่แหละเป็นสัญญาที่เราจะเปิดนะเราเข้าไปนั่งเปิด position ของเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องวางเงิน margin เราลงไปตรงไหนครับก็คือลงไปตรงนี้แหละว่าเฮ้ยเราจะแทงลงนะหรือว่าเราจะแทงขึ้นอ่านี่แหละ แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะบนหน้าแอปเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้มันเป็นแทงลงหรือแทงขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าท่าน เลือก อะไรไว้ตอนที่เปิดตำแหน่งนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเทรดด้วยมือเนี่ย นะครับ ถ้าเทรดด้วยมือเนี่ยมันก็คือปุ่มสีเขียวนะฮะถ้าเราซื้อเนี่ยคือแทงขึ้นนะตรงนี้ ซื้อคือแทงขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเราซื้อเนี่ยคือแทงขึ้น แต่เกิดว่าเราจะแทงว่ามันลงเราก็ใช้ปุ่มขายตรงนี้นะ จะเป็นว่าเห็นไหมขายทับ short นะครับถ้าเราจะแทงลงก็คือซื้อทับ long นั่นเองนะครับอ้าวแล้วไอ้ position ที่เปิดไปแล้วล่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น position long หรือ short ก็สังเกตง่ายๆครับถ้ามันเป็นสีเขียวตรงนี้นะเป็นตัว B สีเขียวหรือคำว่าซื้อเนี่ย อันนี้คือเราแทงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำว่าขายสีแดงนั่นคือเราแทงลง นั่นเองดูง่ายๆในหน้า position มีให้ดูอีกแค่นี้เห็นไหมครับ ตรงนี้แทงขึ้นนะ อี ที เอช เนี่ยแทงขึ้นไว้ บี ที ซี นี่ก็แทงว่าขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วราคาที่แทงคืออยู่ตรงนี้ ปัจจุบันราคาสูงกว่าราคาที่แทงมันก็เลยทำให้เป็นบวกสีเขียวนะครับแต่อันนี้ตรงข้ามนะ ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาที่เราแทงว่ามันจะขึ้นมันก็เลยติดลบอ่าอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับชัดเจนเลย อ่าก็ถือว่าโชคดีที่ได้เห็นกันชัดๆตรงนี้นะ เราก็ไปต่อกันที่ คำต่อไปกันบ้างนะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะ มันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับคลิปนี้นะครับขนาดอ่ามาเรื่องของขนาดกันบ้างนะครับคือเล่นตาละเท่าไหร่ล่ะตาละเท่าไหร่ ถ้าเราบอกว่าตาละสิบบาทตาละยี่สิบบาทอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ก็ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยเปิด position เสร็จแล้วว่าแทงลงหรือแทงขึ้นแล้วท่านแทงเท่าไหร่จะแทงเท่าไหร่ก็คือ position size นั่นเองมันจะไปสอดคล้องกับข้อหนึ่งนิดนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปข้อหนึ่งนิดนึงข้อหนึ่งคืออะไรข้อหนึ่งก็คือ margin นั่นเอง เราเอา margin ไปเปิด position size นะครับ กำเงิน margin ไปนะครับอ่าวงเงินที่จะใช้วันนี้แหละ พอไปถึงปุ๊บอ่าไปนั่งในวงนะครับพอนั่งในวงปุ๊บบอกขอเล่นด้วยเปิด position ครับนะครับหลังจากนั้น เราบอกว่าเราจะแทงว่าขึ้นอ่าเราบอกจะแทงขึ้นนะเสร็จแล้วในวงเนี้ยเขาไม่ได้รับเงินนะเขาบอกว่าให้เอา margin ที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยไปแลกมาก่อนนะ margin ที่เราใช้เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย ไปแลก มาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับให้ไปแลก มากลายเป็น บี ที ซี ก่อนถึงจะยอมรับให้เล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกตรงนี้ก็คือเอา ยู เอส ดี ที ไปซื้อ บี ที ซี เพื่อเอามาแทงว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนั่นเองอ่ะอันนี้ตัวอย่างผมขออนุญาตว่าแทงว่าขึ้นแล้วกันนะที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเรายกตัวอย่างตามของจริงเลยนะครับ ก็คือแทงขึ้นนั่นเองกลับไปดูนิดนึงเกี่ยวกับตัวหน้าแอปของจริงมันนะครับเห็นไหม มันมี margin บอกตรงนี้นะครับ แล้ว position size คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมเราต้องเอา margin ขนาดเนี้ย ไปซื้อ อี ที เอช ได้เท่านี้เพื่อเอามาแทงว่าแทงว่ามันจะขึ้นนะแล้วตอนนี้มันก็ขึ้นจริงๆนะครับเห็นไหม มันบวกขึ้นไปนิดนึงนะครับประมาณสิบห้าบาทนะเนี่ยสิบห้าบาทแล้ว ศูนย์จุดห้า ก็ประมาณนี้บอกเปิดให้ดูประมาณนี้นะอันนี้ฟัง ไปเรื่อยๆนะครับเป็นหลักการง่ายๆของการเทรดฟิวเจอร์นั่นเองโอเคก็คลิปนี้มันก็อาจจะยาวนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวป๋องขอจบคลิปนี้ไปที่เรื่องของ position size แล้วกันถ้าท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดอีกห้าคำที่เหลือของฟิวเจอร์ยังไงอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็รอรับชมคลิปต่อไปของฟิวเจอร์อีกห้าสิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะลงสนามฟิวเจอร์นะครับไม่นานครับป๋องจะรีบลงให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อทำให้คลิปสั้นที่สุดป๋องจำเป็นจะต้องหั่นคลิปเป็นตอนๆไม่ให้เกิดความน่าเบื่อนั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ